หักอุ๋งอิงหักสาวน้อยหักนมโจตั้งแต่วันที่สิบหกกับวันที่หนึ่งเด้ ครับ เดี๋ยวเราก็จะปรับปรุงพัฒนาสาวน้อยแพงปีหน้าจัดเต็มครับรับสมัครแดนเซอร์ไว้แต่แต่ตอนนี้เด้อครับเด้อปีหน้าหางเครื่อง นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบชีวิตนะครับตั้งเป้าไว้ นะครับแล้วก็วงใหญ่ สีใหญ่ก็ปีนี้ครับฤดูกาลหน้าครับเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานมีการมีงานครับเอินใส่ได้เลย เนาะเดี๋ยวจะให้อุ๋งอิงร้องนะครับ เปิดปฐมฤกษ์เลย นะครับฝากพี่น้องเมืองแย่ง อ่า โอ้วันนี้มีพี่สาวแม่ฮันนี่มาด้วยเนาะ อ๋อขออนุญาตนะครับ ขอบคุณสื่อมวลชนจากไทยรัฐทีวีนะครับ อ่ะน้องฟิล์มเออลูกอ่าถือกล้องตรงนั้นฝากนะครับศิลปินสาวน้อยเพชรบ้านแพงน้องไม้ไต้ดาวนะครับน้องมานะเพชรบ้านแพงน้องฟิล์ม เอ่อน้องชูใจ นะครับแล้วก็ทีมงานแกงปลาลูกคอกบอมบอมแบมมุนั่นละ หลายๆคนนะครับพระเอกนางเอกวัดศิวดลก้อยชลนีพระเอก นะครับโบวัชระ นะครับแล้วก็หลายๆท่าน นะครับในสาวน้อยแพงแล้วก็ฝาก YouTube ตอนนี้คนชมสดๆ YouTube ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับขอบคุณหนึ่งแสนสี่หมื่นกว่าคนเนาะที่ตอนจับ นะครับตอนนี้เหลือนะครับพี่น้องอ่าเดี๋ยวแตะแสนนะครับขอบคุณพี่น้องเกือบแสนคนชมสดๆนะครับ เดี๋ยวครับขออนุญาตสัมภาษณ์ไทยรัฐทีวีแป๊บหนึ่งนะครับ ขอบคุณพี่น้อง นะครับขอให้อยู่ดีมีแห้งร่ำรวยเงินทอง นะครับสุขไหนที่ว่าล้ำทำไหนที่ว่าเลิศพรไหนที่ประเสริฐจงเป็นของพี่น้องที่ยืนอยู่มองนี้เด้อ นะครับผู้ใดรวยแล้วก็ให้รวยอีก เออผู้ใดบ่ท่านได้รวยกะนี่ละงวดสิบห้านี่ละเนาะ เออ โอ้เดี๋ยวขออนุญาตนะครับทางออกเด้อเดี๋ยวรถตู้นะครับรถตู้แม่สุภาพสิออกนะครับสิบ่ทันงาน นะครับยกขาหลังนะขออนุญาตเด้อรถตู้สาวน้อยเวียนแพงคันนี้นะครับ ขออนุญาตพี่น้อง เอามาฝากซื้อฝากเสียงแป๊บหนึ่งนะครับรถแห่ลำแพนเต้ยเสด็จศิลปินผู้ยิ่งมาสามคนมาเออเอามาฝากเนื้อฝากตัวกันรออูอิงสัมภาษณ์เสร็จบ่เกินสิบนาทีครับ ตอนนี้สัมภาษณ์ไทยรัฐทีวีแป๊บหนึ่งศิลปินรถแห่มานี่แป๊บหนึ่งลูกอ่าฝากไว้น้ำครับบ่มีงบ จ้างวงใหญ่ครับพี่น้องฝากรถแห่สองหน่วยอะไรขั้นที่สองอ่าน้องอิงอายเพชรบ้านแพงครับ มีแต่ภูมิงามดิสันบ่ภูมิงามข่อยบ่เลือกมาดิ เออเพราะว่ายังว่าที่มันรอไปตั้งแต่หัวหน้าพี่ละ เอามาคนต่อไปลูกน้องเอ๋พลอยมณีเพชรบ้านแพง ปานดาราเพื่อนแล้วเนาะ คนต่อไปน้องแคนดี้ลูกเออ สุดยอดนะครับลำซิ่งครับมาประจำรถแห่แล้วก็ยุวงไงพร้อมบัดนี้ก็เรียกมาประจำรถแห่หน่วยนี้เข็มกระบวนชัยเพชรบ้านแพงครับ ลีลากินขาดครับเมืองตะเอวเล่ารถ เออเอาต่อไปเงาเสียงไอ้มนแค้นเงาเสียงไพพงศธรนะครับน้องโอเพชรบ้านแพงครับ นักร้องประกวดหลายๆรายการเดี๋ยวจบจากอุ้งอิงจบจากน้องโจแล้วกสิมอบหน้าที่ให้พี่น้องจากฟังเสียงมีการมีงานเอิ้นใส่ได้เลยนะครับเด้อ ครับเอาบัดนี้ขอบคุณหลายๆอ่ะแล้วไปครับผม เอาแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง วันนี้ขอบคุณปู่สนชัยด้วยนะครับปู่สนชัยไพบูลย์ซึ่งเป็นครูอาจารย์ของนุ่มโจครับ ที่นำถือมาจนวงสาวน้อยแพงสำเร็จนะครับมาทุกวันนี้ด้วยความเชื่อมั่นด้วยความเชื่อใจด้วยความเชื่อถือครับเป็นพอคนที่สองของนุ่มโจนะครับก็ได้มาทำพิธีนะครับต่างๆแล้วก็เมื่อนี้นะครับปู่เป็นกระไดมานะครับเปิดทางเปิดบารมีให้ลูกให้หลาน นะครับ อ่ะเสร็จยังครับนักข่าวครับผม อ่าขอบคุณมากครับไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็นะครับซื้อหลายๆซื้อ ครับแล้วก็ยูทูบเบอร์หลายๆช่องเนาะ มีไม่ตัวเดียวเนี่ยวะลูก อ่าอีกตัวหนึ่งมา โอ้ยายเมืองตลอดผู้ใดเมืองจนไม่ได้รับไม่ได้นอนเนี่ยมึงยูทูบสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ย ทีมงานขอบตาดำขอบตาดำหมีแพนด้า สุดยอด อ่ะจัดให้ผลงานเพลงนี้เลยนะครับศิลปินสาวน้อยเพชรบ้านแพง หนึ่งมาแรงในห้าวัน หนึ่งวัน นะครับหนึ่งล้านห้าแสนวิว เดี๋ยวอาจารย์แป๊บนึงแล้วก็พรุ่งนี้นะครับเก้าโมงเช้านุ่มโจไม่ได้ขอเงินเลยครับขอคนละหนึ่งแช่ได้ปะครับ เก้าโมงเช้าที่ YouTube ช่องสาวน้อยแพงปล่อยเพลงใหม่นะครับเลือกเขาสาอ้าย แล้วก็พี่น้องชมอยู่นี่เกือบแสนคนนะครับพรุ่งนี้เช้าเอาให้ติดหนึ่งมาแรงเลยนะครับผลงานเพลงเลือกเขาสาอ้ายนะครับอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงอาอีละมาบ่นี่พร้อมแล้วเนาะ ขอขอทางอีกรถปูสนชัยสิออกนะครับเอาแป๊บหนึ่งครับ
ทำโกยน้องคิมด้วยเลย แม่ว่าทำโกย
ยังไม่ได้ทำโกเอาลุกขึ้นมา
ไปหาไม้
อ่ะโอเคเนาะอาจารย์เนาะจบไปที่ได้ฟังแท้ครับ กับผลงานเพลงนี้ครับสั่งซื้อเสียงครับ ศิลปินสาวน้อยมหัศจรรย์ ธิดา ลำเพลินดาวรุ่งอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง เด็กน้อยตาดำๆซ้ำไว้สิบหกปีครับพี่น้อง หอบฝันแบกความทุกข์หอบความสุข ลากกระเป๋าจากจังหวัดศรีสะเกษไปหาน้องโจหลังเวที หอบฝันมาหลังห้านครับ
เด็กตาดำดำก่อนวุฒิมสามเจ้ากศน ภาพจำคือหน้าแม่พ่อกับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮักได้มีที่พึ่งที่พา มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจังพำเก็บบทหมอสามอย่างน้ำเสียงใจที่ มี บอกกับความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้สักสุดเก็บผ้าเก็บมี ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝันมาจอบอยู่หลัง งาน เหมือนฟ้า บันดาลพาฝันเมารถมา ส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ทั้งดีใจ พองยืนงงพ่อหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างจาน บ่คิดว่าพอเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนกลอนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี เอฟ ซี นำเขา ขอบพระคุณสำหรับรางวัลน้ำใจค่ะ
ขอเสียงคนสิรวยนะครับ ว่าที่เศรษฐีคนใหม่งวดจะมานะครับดีใจหลายพี่น้อง ทุกๆคน
ลองในซอยกันลองเด้อค่ะเด้อ หอบเอาความฝัน
มาจอบอยู่หลัง เหมือนฟ้า บันดาล หอบฝันเมารถมาส่ง
ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ทั้งดีใจ พอยืนงงพ่อหัวหน้าวง เข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำ
ฝากพี่น้องคนอะไรละแชร์เด้อเป็นกำลังใจให้ยีลาหน่อยครับ
พอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างชาม บ่คิดว่าพอเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆให้เรียนร้องเรียนฟ้อนกลอนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี เอฟ ซี นำเขา กราบลงตักลุงป้า ให้ซอยเชียร์หลานสาว ผู้หอบฝัน มาลัง หาน
อันนี้พี่สาวพี่สาวแม่ฮันนี่เนาะ โอ้ โอ้อยู่ดีมีแห้งเด้อ
ขอบคุณค่ะ
นะครับอันนี้พี่สาวแม่ฮันนี่จริงๆเนาะคุณ ครับสวัสดีครับอาอาอายุเท่าไหร่ล่ะครับผมขออนุญาตเอิ้นคุณ